ผมมีเพจเติมเกม FIFA MOBILE มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผม เจน้ำการค้าบริการเติมเกมมือถือออนไลน์ขายบัตรเติมเกมสะดวกเติมไวปลอดภัย 100% เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆ สามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ เจน้ำการค้านะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมมือถือเกมออนไลน์คิดถึงเจน้ำการค้านะครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเรามาอัปเดตเกี่ยวกับ FIFA ภาคหลักกันดีกว่านะผม ซึ่ง FIFA ภาคหลักเนี่ยกำลังจะมีภาคใหม่นะผม แล้วก็เปลี่ยนชื่อด้วยนะ เปลี่ยนชื่อเป็น EA Sport FC 24 นะครับผม เอาพี่อันนี้มันภาคในคอมไม่ใช่หรอ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ FIFA ภาคที่เราเล่นล่ะ เราเล่นในมือถือไม่ใช่หรอพี่ มันเกี่ยวข้องกับเราแน่นอนนะผม ต้องอธิบายแบบนี้ก่อนละกัน คือ EA Sport เนี่ยเป็นค่ายเกมนะผมค่ายหนึ่งที่ทำเกมต่างๆเยอะแยะนะครับผม ส่วน FIFA เนี่ยก็เป็นองค์กรเกี่ยวกับฟุตบอลอีกองค์กรหนึ่งที่เขามาจับมือเซ็นสัญญาร่วมกัน แล้วก็ทำเกม EA Sport FIFA นี้ขึ้นมานะผมที่เราเล่นกันมาหลายๆภาคเนี่ยมีตั้งกี่ภาคเนาะทั้งในคอมทั้งในมือถือนะครับผม แล้วทีเนี้ยณตอนนี้เนี่ย FIFA นะครับยกเลิกสัญญากับ EA นะหรือว่าหมดสัญญานั่นแหละง่ายๆ แล้วเขาก็จะไม่ต่อสัญญากันนะผมทำให้ทาง EA เนี่ยไม่สามารถใช้ชื่อคำว่า FIFA ได้นะผมก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อเป็น EA Sport FC นะครับผมแล้วก็ทำเป็นภาคใหม่ไปเลยใส่เลข 24 เข้าไปนะผมภาคเก่ามันคือ FIFA 23 เนาะแล้วมันจะมีผลกระทบกับ FIFA MOBILE ยังไงนะผมง่ายๆเลยครับ EA ก็เป็นเจ้าของเกม FIFA MOBILE ที่เราเล่นอยู่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยอย่างน้อยเลยนะก็ต้องเปลี่ยนชื่อนะผมโดยการเอาคำว่า FIFA ออกอาจจะเปลี่ยนชื่อเป็น EA Sport FC Mobile อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับผมหรือไม่ก็ทำการรีเกมไปเลยนะครับผมคือเรารู้กันอยู่แล้วนะว่า FIFA MOBILE เนี่ยมีการรีเกมเกือบทุกซีซั่นเลยนะผมยกเว้นไอ้ฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีการรีเนาะแต่รอบนี้อาจจะรีนะมีความเป็นไปได้นะผมเพราะว่าไหนจะต้องเปลี่ยนชื่อไหนจะอะไรอีกเนาะสัญญาที่หมดกับ FIFA อะไรเงี้ยมีความเป็นไปได้สูงเลยที่เกมมันจะรีนะครับผมสำหรับ FIFA MOBILE เราเนี่ยก็เหมือนภาคหลักอะภาคหลักก็เหมือนรีเหมือนกันนะเปลี่ยนจาก FIFA 23 กลายเป็น EA Sport FC 24 เนี่ยก็เหมือนรีภาคไปเลยนะเพราะว่าเขาทำภาคใหม่ออกมาขายเลยนะครับผมหรือไม่ก็อาจจะไม่รีเกมก็ได้อาจจะเปลี่ยนแค่ชื่อเกมก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าเขาจะเอายังไงนะผมสำหรับ FIFA MOBILE นะแต่ FIFA ภาคหลักเนี่ยเปลี่ยนภาคแน่นอนนะเปลี่ยนชื่อด้วยแล้วก็วางขายใหม่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูวิดีโอโปรโมทหน่อยดีกว่าของ EA Sport FC 24 นะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็เปิดคลิปโปรโมทมาด้วยสนามฟุตบอลนะครับผมนี่เห็นปะ
30 years but it's time to get closer
แล้วก็เข้าไปในห้องแต่งตัวนะครับเห็นปะ
closer. There we go. There we go.
มีโค้ชนะเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนาะแล้วก็มีนักเตะเยอะแยะเลยนะผมหลากหลายทีมเลยนะครับ แล้วก็มีนักฟุตบอลผู้หญิงด้วย
This close.
สำหรับฟีฟ่าภาคหลักเนี่ยมีนักฟุตบอลผู้หญิงมาตั้งนานแล้วแล้วก็มีตำนานนะครับผมซีดานอะไรเงี้ยมีฟันไนท์หันหลังให้เราเบลลิงแฮมเดินมานะครับ
Like making that
เนี่ยเห็นปะหลายทีมเลยเพียบเลยนะครับผม กีริตอันนี้
Setting the bar for the next
แล้วก็อันนี้แบ็คแฮมนะครับแบ็คแฮมก็มาทักทายนะ <laughs>
The more you start to
อันนี้ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันอันนี้ก็เป็นนักฟุตบอลผู้หญิงเหมือนกันนะครับผม
Inspires
เบอร์20เนาะ
gives us legends.
เดินไปในเหมือนซุ้มปะซุ้มอะไรสักอย่างซุ้มทางเดินไปสนามปะ แล้วก็ทักทายกับเพื่อนนะครับผม
Do the same. Those who do the same.
แล้วก็มีภาพ gameplay นิดหน่อยนะครับผมอันนี้อะไรวินิซิอุสป่ะเมื่อกี้ เนี่ย
You can rep your
ฮาแลนด์นะครับผมเดินมาแบบเท่ๆมีชูเสื้อนะครับ
All you gotta do,
แล้วก็กลับเข้ามาในห้องอันนี้น่าจะเป็นห้อง training แบบห้องฟิตเนสอะไรพวกนี้มั้งอันนี้ก็เดินเข้าไปในสนามเนาะก็มีหลากหลายคนหลากหลายนักเตะมีผู้หญิงผู้ชายรวมๆกันอยู่นะครับผม
Take that, I need to take that though. Part of this, part of this.
แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเหมือนถ่ายรูปรวมเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่ผมอยากจะให้ดูนะนั่นคือตรงนี้นะครับผมนี่เลย วันที่นะครับเห็นไหมวันที่13นะครับ13กันยายนนะครับผมซึ่งเขาเขียนไว้ว่า see the full gameplay trailer นะครับผมก็คือให้ดู gameplay ตัวอย่างเต็มๆนะครับผมในวันนั้นนะวันที่13แล้วผมคิดว่าก็น่าจะขายช่วงนั้นเลยนะน่าจะวางขายช่วงนั้นเลยนะ ถ้าไม่เดือนกันยาก็อาจจะเป็นเดือนต่อไปนะผมตุลาอะไรแถวๆเนี้ย ผมว่าก็น่าจะวางขายเลยนะเพราะว่าถ้ากลับไปย้อนดู FIFA 23นะผมภาคที่แล้วเนี่ยวางขายเมื่อไหร่นะครับก็วางขายเดือนกันยาเหมือนกันนะ ก็จะครบรอบ1ปีพอดีเลยถ้า EA Sport FC 24 วางขายในเดือนกันยาก็ครบ1ปีพอดีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับข้อมูลที่ผมอยากจะเอามาแชร์เพื่อนๆได้ฟังกันนะผมเกี่ยวกับ EA Sport FC นะผมที่จะมาเป็นภาคใหม่แทน FIFA 23 นะผมในภาคหลักครับส่วน FIFA MOBILE ของเราเนี่ยก็ต้องรอดูนะตอนนี้ยังไม่มีอะไร confirm มาทั้งสิ้นเลยนะยังไม่มีใครออกมายืนยันได้เลยนะครับว่ามันจะเอายังไงนะครับผมมันจะรีเกมหรือเปล่า มันจะแค่เปลี่ยนชื่อหรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็นไปได้หมดนะครับผม ยังไงก็ต้องรอติดตามกันแล้วกันว่ามันจะเอายังไงนะ ก็ ผมว่าน่าจะมีออกมายืนยันจริงๆก็น่าจะช่วงกันยาแหละผมคิดว่านะ อาจจะมีข้อมูลออกมายืนยันนะว่ามันจะเอายังไงแบบชัวร์ๆนะผมยังไงก็รอดูแล้วกันเดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรอัปเดตผมก็มาอัปเดตเพิ่มเติมให้แล้วกันนะผมสำหรับ FIFA ของเรานะ FIFA MOBILE นะครับผมที่ผมว่าชัวร์ๆเลยอ่ะเปลี่ยนชื่อไอเนี่ยมันต้องเปลี่ยนแน่อยู่แล้วเพราะว่าหมดสัญญากับ FIFA นะผมไม่สามารถใช้ชื่อคำว่า FIFA ได้อันเนี้ยชัวร์ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะชื่อแต่จะรีเกมอะไรไหมเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับผม ก็อย่างที่บอกก็น่าจะต้องรอดูช่วงกันยาผมคิดว่านะ ยังไงก็ใครยังไม่ได้ติดตามนะผมก็ฝากกดติดตามไว้นะผมจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารนะเกี่ยวกับเกม FIFA MOBILE แบบนี้นะผมเดี๋ยวผมมาอัปเดตเพิ่มเติมให้แน่นอนนะผมสัญญาเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะ เกี่ยวกับ EA Sport FC นะครับผม มาพูดถึงอัปเดตในเกมหน่อยดีกว่านะครับผม ก็ในวันนี้นะครับผม ภารกิจนี้นะ อันนี้นะ บาโตนี่นะครับผม ถ้าใครรับแพ็คนี้มาครบแล้วนะ ก็น่าจะรับบาโตนี่กันได้แล้วนะครับผม ID หลักผมก็รับได้แล้วแหละ แต่ ID รองนี่ผมยังทำไม่ครบนะ เดี๋ยวไปทำอีกนิดหน่อยนะครับ ก็น่าจะได้บาโตนี่กันแหละ ดังนั้นเนี่ย วันนี้น่าจะได้เจอบาโตนี่ใน rank ในอะไรน่าจะเยอะนะครับผม แล้วก็เดี๋ยววันนี้น่าจะไปลองเล่นนะใน stream นะครับผม วันนี้ผมจะกลับมา stream แล้วนะ ผมกลับมาจากต่างจังหวัดแล้วนะผมยังไงก็ไปเจอกันได้นะใน stream นะครับผม ไปลองเล่นบาโตนี่กันนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับฮีโร่นะครับผม ฮีโร่ตัวใหม่นี้จะมาแล้วเนาะ ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเองนะครับ อันนี้ดูตรงนี้ อันนี้เหลือแค่3วันเองนะ ผมไปหาข้อมูลของเซิร์ฟเวอร์อื่นมาให้ดูนะผมว่าจะมีตัวประมาณไหนเข้ามาบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนะครับ ที่ผมให้ดูเนี่ยขอเน้นย้ำนะว่าผมเอามาจากเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับผม ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเหมือนเซิร์ฟเวอร์เราเดะหรือเปล่านะ แต่ก็ดูเป็นแนวทางไว้แล้วกัน ก็จะมีทั้งหมดประมาณ8ตัวนะครับผม ผมคิดว่าเข้าไม่หมดหรอก อาจจะเข้าสัก4ตัวอะไรเงี้ย ก็ดูไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม มีอะไรบ้างอ่ะ อย่างเช่นเขานะครับผม เขาของลิเวอร์พูลนะ ไม่ใช่ปีเตอร์เขานะ คนละคนกันนะครับ แล้วก็มีอะไร มีมาเกวสนะครับผม มี คีเวล มีคาวาโย แล้วก็มีมาคิซิโอ อะไรประมาณเนี้ย บางตัวผมก็ไม่รู้จักนะเนี่ย อย่าง2ตัวเนี้ย ผมไม่รู้จริงๆว่าตัวอะไรนะ ผมชื่อก็อ่านไม่ออกนะ ภาษาเป็นภาษาญี่ปุ่น เอ้ย ไม่น่าใช่ภาษาเกาหลีมั้ง ผมอ่านไม่ออกนะครับผม ยังไงใครรู้นะ ก็พิมพ์บอกไว้ได้นะผมเนี่ย ทั้ง 6 7 8 ตัวนี้นะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะผมดูไว้ก่อนนะ คงไม่เข้าทุกตัวหรอก น่าจะเข้าสัก2ตัวขั้นต่ำ อย่างมากก็4อะ ผมคิดว่านะ น่าจะไม่เกินนี้นะผมสำหรับภาคของเราอะนะ ยังไงก็อันนี้ก็เป็นแค่ของต่างประเทศเนาะ ยังไงเราดู Official อีกทีนึงแล้วกัน เดี๋ยวผมเอามาแชร์ให้ดูนะ ถ้ามีออกมาเป็น Official นะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะสำหรับเพื่อนๆนะผม ใครอยากจะสนับสนุนคอนเทนต์ต่างๆเกม FIFA MOBILE นี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกนะครับผม โดเนทครับ หรือไม่ก็ Super Thanks ก็ได้นะครับผม หรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงินนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม การกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ เอาละครับในวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream นะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย